สวัสดีครับพ่อศูนย์ครับผมอืมอ้าวเมื่อนี้ตามนัด
อ่า ตามสัญญา
ตามสัญญา
บ่มาบ่แล้วเออแล้วสิเงือกข้อหาว่าซั่นพี่น้อง
เออ เพราะว่าสองงวดแล้วบ่ย่อมมา
อ่า มัน
บัดได้แคนแคน
เออ
บ่ย่อมมาจักเที่ย
เออ
งวดที่แล้วนี่ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
แตกฮอดสามตัวตรงๆพุ่นน่ะ
เงือก ข้อจนปวดกระดูกกระเดี่ยวเพิ่นว่า
เออ เออ
เออ รอแล้วรอเล่าพี่น้อง เอาไปเอามาหกเก้าหก
บาทนี้ เออ
สามตัวแตก
เออหกหนึ่งอีกต่างหาก
หกหนึ่งอีกต่างหาก
อ้าวบาทนี้สิ้นสุดการรอคอยครับ
โอ้โห
นะมาแล้วมาแล้วครับพี่ผม
เออ
อ้าว
เป็นได้ไหน
ปูเพิ่นมาวาจังไหนเนี่ยล่ะพ่อ
โอ้ยเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย
เออ
เอาอีกแล้วบาดนี่
การเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าจังไหนเนาะพ่อ
ก็ว่าตัวเกือบบ่มาตัว
เออ
เปลี่ยนเลขล่าง
เฮ้ย
ล่าง
เปลี่ยนเลขลาง
เปลี่ยนตัวเดียว
โอ้
เปลี่ยนใส่สี่
เปลี่ยนแล้วติพอ
เออสามบ่เอาสี่ใส่ว่าหั่น
เอาสามออกเอาสี่ใส่
เออ
อืมสี่สอง
เอา
เป็นสี่สอง
เป็นสี่สอง
โอ
เอาต้องว่าให้สามสองมันบ่
สามสอง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ให้ได้ตัวเดียวพอ
บาดบาดนี่มาเปลี่ยนติ
โอ้มาเปลี่ยนแต่เลขล่างแต่ว่าเลขบนล่ะ
มันเปลี่ยน เลขบนนี่ศูนย์เข้ากลาง
เฮ้
ศูนย์เข้ากลาง
อยู่กลาง
ศูนย์เขากลาง
ศูนย์อยู่
อืม
แล่นแล้วบาดนี่โอ
อยู่แล้ว
้
แล่นมามาเข้ากลางปั๊บเลย
กับ
โอ
เข้าเทียเดี้ยวแล่นมาเทียเดียวเขาเลย
โอ
อื้ ม
นั่งจอบจนเห็น
โอ้
เออ เราว่านั่งเบิ่งอยู่
โอ้
มันก็แล่นมาแบบเก่าแหละแต่ว่าแล่นมามาหอดไม่เกี่ยว
เกี่ยวเข้ากลางเลย
โดดเขาปั๊บโดด
อื
เข้ากลางเลย
โอ้เป็น
ม
โต
แปดศูนย์เก้าทันที
แปดศูนย์เก้า
โอ้
โอ้โธ่เปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างน่ะพี่น้องเอ้ยบาทนี่
เออ แต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งซื้อบน
เออ
เปลี่ยนตำแหน่งที่ชื่อ
เออ
พ่อมงอยู่แล้วมันบ่บาทเนี่ย
ได้มองอยู่แล้ว
หอด มองอยู่แล้ว
โอ้
แต่ว่ามันวิ่งแบบเก่าแหละแต่ว่าวิ่งมาแบบเก่าแหละ
เออ
แล้วมาเที่ยวเดียววิ่งมาหอดตัวกลางนี่เลี้ยววับเขาเลย
โอ้
ง่อย
โดดซับจึกลงตรง
เออเออ
เออ
กลางเลย
กลางเรียกเก่าเลย
โอ
อาตัวพี่น้องเอ้ย
้ อืม
เอา
อืม
เอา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 
ตัวตัวตัว
ล่างเอาซี่ใส่วะติ
เนื้อ
ล่างเอาสี่ใส่
เอาสามออกเอาสี่ใส่
เออ
ซี่หยังล่ะพ่อ
มันก็สี่สองจ้ะ
โอ้โธ
โอ้
ปาดตัวพี่น้อง
อืม
ปาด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 
บอกแข็งๆเนี่ยพอ
สองก็ยังคือเก่าละสอง
อืม
อืม
ก็ยังคือเก่า
สองกันยังคือเขา
เออ
เออเอาสี่ใส่ตอนนั้นละเปลี่ยนใส่สามออก
โอ
โอ้โธมันสิได้บ่เนาะพ่อเอ้ยมาเปลี่ยนโค้งสุดท้ายซะเนาะ
้ เออ เออ
จากเหลือคนมาวางกันนี่เห็นยังไงจำเป็นจ้ะ
อืมซุมซื้อไปหลายแล้วก็หลายเลยดิหลายใบเลยดิสามสองนี่
เออ
สามสองที่ว่าก็ดี
เออ
ออกตัวนั้นก็ได้คือเก่านั่นละ
โอ
โอ้
้
ตั้งเอา
เพราะว่าเปลี่ยนด่วนเลยแม่นบ่
เปลี่ยนมันมาสลับเลขไว้ไว้โพด
โอ้สับขาหลอกตัวนี้
เออ
อืม
สับขาหลอกแต่ทีแรก
มันคืองวดว่างหันแล้ว
อ่า
อืม
แบบงวดว่างหันแล้ว
อืม
อืม
งวดว่าหันเพิ่นก็วางสี่บ่
วางที่แล้ว
อืม วาดนี้เพิ่นถามบ่เพิ่นถามหาบ่พอ
ถาม
อืม
สิมาบ่ว่าหั่น
<laughs> มาบ่ติ
ผมเลยว่ามาอยู่เออฉันมาก็มาเอาตัวเปลี่ยนให้เพิ่นแล้วว่า
โอ้
อืม บอกตัวเปลี่ยนนี่ละให้วะดิ
เออตัวเปลี่ยนตัวไหนล่ะปู่ ทีนี่ที่ตัวเดียวนั่นล่ะ
อืม
ตัวสำคัญของหมู่ว่าหั่น
อืม
โอ
ละว่าน่ะ
้
สำคัญอีหลีมันทีว่าหั่น
โอ
เออ้ อืม
ทีมันมาแห้งโพดว่าหั่น
โอ้โห
สี่มาแรง
เออเราก็เลยมาจับใส่จับใส่เป็นทีสองเป็นเลข
อ
เออ
ล่าง
อื
ม
ม แต่ว่าตรงกลางนี่เห็นเอ่อทีมงานจับใส่บ่ถือ
บ่ถือ
เออก็เลยมา ย้ำให้เลย
ย้ำให้บาดนี้
อ
นั่นละ
ื
เราก็ว่าอยู่โค้งสุดท้ายเด้อบาดนี้ว่า
ม
โอ
อื่นก็แม่นมือมันแล้วว่ากัน
้ อืม
ได้หมองอยู่พร้อมแล้ว
อืม
เออ
อยู่สั่งมั่งทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
อยู่แล้ว
โอ้
เราว่านี่อยู่อยู่งวดนี้อยู่อยู่อยู่บ่ติ่งเลย
อืมอยู่บ่ติงเลย
อืมบ่งวกผู้ใช้เลย
โอ้
เอิ้นว่าอยู่อิงติ้ง
ล่างก็อยู่
อืม
บนก็อยู่ว่าซั่น
เออ บนก็อยู่ล่างก็อยู่
เออ
อืม โอ้โหโอ้โห
เราว่านั่นฉันเราว่านั่นฉันศูนย์บ่มานี่เราสิจับตัวเจ็ดให้ว่า
โอ้
แต่ว่าศูนย์มันเรียนมาก่อนเราว่า
โอ
โอ้มาเสียวเก็บมาให้
้
เออเจ็ดมาใส่ให้
อืมอืม
เราบอกอย่างนั้น
เออหมุนรถมาซะบัดนี้
เออศูนย์มาก่อนมาแล้วมาเรียนมาแบบเก่าน่ะมาเที่ยเดียวก็เลี้ยววับเขาเลย
โอ้
อืม
ยังยึดเก่ารับทรัพย์เลย
ปาดโถ
อืม
เห็นหมองอยู่แล้วเป็นบ่
เออเห็นมันอยู่
ว่าหันแล่นอ้อมแปดอ้อมเลขแปดกับเลขเก้า
อืมอ้อมอยู่
จักสิอยู่ไสติ
เออมันเลิกเขาแล้วมันแล่นร้อยมามันแล่นมาแบบเก่าแล้วแต่ว่ามันเข้าไว้เท่านั้น
เออ เข้าหมองมาแล้วติ
เออเข้ามาปั๊บมันก็เลี้ยวเลี้ยวปั๊บเขาก็เฮี้ยงเลี้ยวเข้าปั๊บคน
โอ
เข้าช่อง้กลางปั๊บเลย
เออช่องกลางมันเป็นช่องว่างอย่างนี้มันก็เลี้ยวเข้ามานี่
ฮะ โอ
โอ้
้
โดดจึกลง
พาเครื่องเลยติ
ช่องพอดีพาเครื่องเลย
อ่าพี่น้องเอ้ย
เออ
ของแม่นแล้วล่ะบาดนี้ว่า
ฟังพี่น้อง
แม่นแล้วล่ะติ
แต่ว่า
ปูเราก็ว่าอยู่แม่นแล้วล่ะบาดนี้ว่าท่านมันเข้าไว้ละหายว่าท่าน
โอ้ อืม
เออ
แต่ว่าข้างล่างนี่เปลี่ยนเป็นสี่สอง
ที่สอง
สี่สอง
อ่า
อ่าข้างบนนี่
ล่างหางเดียว
เลขศูนย์โดดลงกลางจึกกว่าหนึ่ง
เนี่ย
กลายเป็นตัวได้พอไหม
อืม แปดศูนย์เก้า
อ
อืม
เท่านั้นล่ะเด็กที่
ืม
เออกับสี่สองกันบ่ฮะ
นั่น ที่สอง
อื
โอ้ยง่ายล่างก็ยังก็คือเพิ่ม
ม
เออ
ขึ้นแค่สี่สอง
ยับ
อ่า
เพราะเพิ่นให้ไว้สามสอง
เออยับขึ้นหน่อยเดียวอืม
ให้ไว้สามสอง
โอ้เป็นยังยับขึ้นหน่อยเดียว
เพราะว่ามีแค่นั้นของเพิ่น
เออ
สิว่ามื้อนั้นก็คือเลขอะไรหยังก็มันแล่นเนาะเลขศูนย์
อืม
เออ
มันแล่น
เลขศูนย์มันบ่จอดโอ้บ่อยู่ มันแล่นวนลิงคิงลิงคิงอยู่ว่าซั่นวะ
อื
เออ
ม
นี่แหละก็อยากให้มานะมันเป็นจังซั่นล่ะ
มันเป็นจังซี่ล่ะติพอ
เป็นจังซี่แล้วเลย
เออมัน
อ่า
อยากให้มาเพิ่นว่า
อืม
มัน
คันบ่มาแล้วก็เอ้ยพอแห้งติ
บ่มาก็สิหลายคือเก่า
โอ้ อ่าพี่น้องเอ้ยโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ได้สามตัว
อืม
อ่า ให้ลงทุนแล้วฟังเบิ่งสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังดูพิจารณาดู
อ่า ปัจจะว่าบ่เห็นโค้งสุดท้ายเด้อ
อืม
สิสามตัวแตกอีกเนาะ
อ่า อืม อ
อ๋อแปดศูนย์เก้าวันนี้แล้วก็สี่สอง
ื ม
สอง อืม
อืม
ตัวนี้ตัวนี้บาทนี่
อืม
นี่สำนีละของเพิ่นก็ไหลล่าง
อืม
อืม
หน่อยๆ
บนหางเดียวแต่ว่าบนนี่มันไม่เรียก อัน
โอ้อันนั้น
คนตายบอก
อันนั้นเรียกเขาเจ้าผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
เออ เออเพิ่นมา
เนาะบ่แน่นะ
อืม
เพิ่นมาสั่งมาล่าเอาไว้
เออ
อืม เอาขึ้นแค่ แต้มเดียวเท่านั้นละ
อืม
แต่ว่าบนนี่ยังคือเก่าอยู่ บ่เปลี่ยนแปลงดอกเปลี่ยนแปลงแต่ตำแหน่งซื่อๆอืม เอา ได้ละไปละเฮา
อื ม
เอา ได้ละก็ได้ อืม
อ
อ๋อ เอฟ ซีเอ้ยบาทนี้นะ
ื ม
อืม
ครับเนาะอืม
อืม
คือเปลี่ยนจากแปดเก้าศูนย์ มาเป็นแปดศูนย์เก้านะครับ เอฟ ซีครับ
เสียบกลางเด้
อ่ามาเสียบกลางเนี่ยที่แรกก็ว่าสิโดดลงกลางจึกขนาด มันนั่น
อ่ะ
มันเขียนครูไว้แล้วก็เลยมาไว้ทางใต้เพิ่นเลยว่าบ่แม่นว่าซั่นว่า
อื ม
อ่าโดดลงกลางจึกเลยตะวันล่างนี่ยับขึ้นเต็มหนึ่งครับ
อืม
สี่สองจากสามสองเป็นสี่สองครับ เอฟ ซี ผม แต้มเดียวแต้มเดียวครับ
อืม อ่ะ
ไปยับใช้ก็ได้ดอก เอา ครับผู้ใดหมุนหกประตูแต่ที่แรกถือแล้ว
อืม
แปดเก้าศูนย์นี่
อืม
อืม
แปดศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์ฟันธงโค้งสุดท้ายของพ่อศูนย์กับ เอฟ ซีครับผม
อืมอืม
เอาแกนแคน
อืม
แกนแคนมือนี่แม่นแล้วอยู่อิงติ่งแล้ว
อ่า อืม
ทั้งบนทั้งล่างว่าท่านว่าอยู่อิงติ่งแล้วบ่ยับไปใส่ว่าท่าน
อืม
ครับผมสกสกมันมันกันทุกคนครับผม
อืม อ่าแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ อืมปังปังครับ